สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกหรือช่างยุทธ ECU Remap นะครับ ฝากถึงช่างมือใหม่นะครับผม ช่าง remap มือใหม่นะครับ ไม่อยากให้เสียตังค์นะครับผมพอดีผมก็ อยู่วงการนี้มาจะ4 ปีแล้วครับผม ก็จะมาแนะนำที่ว่ากล่องหลับกล่องหลับกันนี่นะครับผม ก็จะมาดูเลยครับนี่ ส่วนมากผมจะเจอใน 1.9 นะครับ ที่เคยกล่องหลับมา 2 กล่องนะครับ ซื้อ map pack ซื้อไฟล์มานะครับผม คือ ขั้นเราถ้าเราเก่งแล้วเราจะผิดขั้นตอนครับผม เราจะเอานี่ครับ รหัสตรงกันอย่างนี้ผมนี่เป็น 1.9 นะครับ 9827779 ครับผม ดูอีกปี อันนี้น่าจะเป็นปี 16 ครับผม ไปดูอีก อันนี้น่าจะ อันนี้ปี 17 ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมดู นี่ 98277985 เหมือนกันครับ รหัสเดียวกันนะครับผม ดูดีๆนะครับ รหัสเดียวกันปุ๊บ พอรหัสรถเดียวกัน รหัสที่เราไฟล์ที่เราเขียนไว้ map pack เดียวกันนะครับ เราไม่ดูดนะครับ ถ้าเราไม่ดูดปุ๊บ เราโยนลงปุ๊บเนี่ย หลับนะครับผม ถ้าใช้เป็น เคส V2 นะครับ หลับครับผม หลับลึกด้วยครับผม ที่ประสบการณ์นะครับผม กล่องหลับก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีวิธีเช็คง่ายๆครับผม ถ้าเป็นไฟล์ ที่ถ้าจะเป็นไฟล์ที่ว่า ใช้ด้วยกันได้ครับ ไปดูเลยครับผม สมมุติผมจะเอาออริ นี่นะครับเอาออก จะเอาเป็นออรี่ของ ปี 16 นะครับนี่จะเอาออรี่เบอร์นี้นะครับ แต่ 98 ด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะเอาออรี่โยนลงนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ ก็จะวิธีเช็คนะครับผม แล้วก็มาติ๊กข้างบนเนี่ยตึงแล้วกดโอเค แล้วกด cancel ครับตัวนี้ โอเคไปครับนี่ อันนี้เน็กออกครับ จะมาเทียบไฟล์เช็คไฟล์ให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าพวกมือเก่าๆแล้วก็ผ่านได้ครับผม ที่มันเช็คได้นะครับ เราก็กดตัวโมนี่เลยครับผม กดโมมาลาก ลากลากโมมาลงนี่ครับผม แป๊บนึงครับที่ผมไม่ เราก็ลากลงตึง ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ได้นะครับผม คืออัดยังไงก็ไม่หลับครับ ต้องให้มันขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นข้ามรุ่นนะครับผม จะเป็นอีกปี 17 ปี 16 17ในเบอร์เดียวกันครับผม ลงท้ายด้วย 985 เหมือนกัน แล้วผมจะ cancel ออกครับผมถึง เดี๋ยวกด X ก่อนแป๊บนึงนะครับ ไปดูนะครับ ผมก็จะเอาปี10อันนี้เป็นไฟล์ปี16นะครับ ก็จะมาดูนี่ อันนี้เป็นปี17ดูนะครับ ผมจะเอาไฟล์โม number เดียวกันครับผม เราจะเอาไฟล์โมตัวไหนก็ได้ครับ นี่มันเป็นเบอร์เดียวกัน ปึ๊บ เราก็กดลากเลยครับปึ้ง นี่เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตัวนี้นะครับ ไฟล์มันจะไม่เหมือนกัน พอเราอัดเข้าไป ถ้าเอาเคแท็กเคส V2 อัดหลับครับผม หลับลึกด้วยครับผม ค่าปลุกก็อยู่ประมาณ 2,000 ครับ หลับลึก ฝากมือใหม่ด้วยนะครับผม เอาง่ายๆคือ map pack ที่เราซื้อมา มันก็ใช้ได้ครับผม แต่ทำขั้นตอนตามที่อาจารย์เขาสอนนะครับ อย่าลืม เราอย่าไปรั้นครับ แบบ ซื้อขี้เกียจดูดไฟล์พูดง่ายๆผม ถ้าเราขี้เกียจดูดไฟล์เราก็จะเจอเนี่ย ถ้าดูดไฟล์ก็เสียเวลาแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเรา เอาซื้อไฟล์มาใช่ไหมครับ เราก็อัดโยนลง เขียน map pack อะไรโยนลงเนี่ย จบครับผม กล่องหลับเสียเวลาประมาณครึ่งวันนะครับ ได้ กว่าเราจะไปหาร้านอัดนะครับผม เนี่ยมันได้แค่ 95%เองครับ มันไม่ได้ 100%ครับผม นี่นะครับ กล่องหลับ หลับลึกครับตัวนี้ ส่วนมากจะเจอที่ 1.9 ครับผม 1.9 จะเจอบ่อยเลยครับผม แต่ก่อนนะผม สมัยผมแบบเก่งแล้วก็แบบขี้เกียจดูดเราพูดง่ายๆผม ถ้าเราขี้เกียจดูดมันเมื่อไหร่อ่ะ โดนแน่ครับผม แต่ส่วนมากถ้าทำตามขั้นตอนที่อาจารย์เขาสอนนะครับผม ลองทบทวนดีๆครับ แบบเราดูดคันไหน เอาเครื่องมือดูด เอาเคส V2 ดูด แล้วก็เอาเคส V2 อัด ถ้าผมก็มี MMC ครับตอนนี้ ผมก็ ดูด MMC แล้วก็เอา MMC อัดครับผม ไม่จำเป็นอย่าไปซื้อไฟล์ครับผม ถ้าไม่จำเป็นนะครับ แต่ U2 ไม่เคยเจอ เจอแต่ 1.9 Euro 5 นะครับผม ปี 16 ขึ้นไปนี่นะครับผม ซอฟต์แวร์เดียวกันครับผม เปิดให้ดู นี่ครับ 987277985 เนี่ย เลขตัวเดียวกันครับ แต่หลับครับผม ผมโดนมาแล้ว แล้วก็อีกเคส V2 ก็อีกแบบหนึ่งที่ผมหลับบ่อยนะครับผม อัดอยู่ลูกค้าไปเปิดประตูครับผม เคส V2 หลับครับผม แต่ว่าหลับธรรมดาผมก็เอา MMC สวนได้ครับ นี่แหละครับ จะมีหลับแค่2อย่างนี้ อัดไฟล์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อัดไฟล์ผิดครับ สมมุติอัดไฟล์ผิดใช่ไหมนี่ ผมก็เคยเจอครับผม สมมุติมีไฟล์นะครับผม จะมีไฟล์แบบ อันนี้สาระนะครับ นี่จะเป็นไฟล์แบบนี้ สมมติเป็นไฟล์นะครับ เนี่ย เราไม่แม่นนะครับผม เหมือน เหมือนเราผิดขั้นตอนพูดง่ายๆครับผมเราก็ สมมติเราก็จะอัดไฟล์ยูโร2ใช่ไหมครับผมปึ๊บเราก็โยนลงปึ๊บ เราไม่ได้สร้างโฟลเดอร์อย่างนี้ครับผมสร้างโฟลเดอร์ แยกใครแยกมันนะครับผมมาเคยเจอแบบจะเป็นไฟล์ U2 U3 จะติดกันใช่ไหมผมแล้วก็โยนตอนกลางคืนนะครับที่ทำเอาอัดไปนึกว่าตัวมันใกล้ๆกันเอาไปหลับครับผมเรียบร้อย หลับลึกครับตัวนี้เขาเรียก ถ้าใครจะไม่หลับแล้วก็ดูดออกมาแล้วก็สร้างเนี่ยครับผม8927นี้ผมก็เป็นไฟล์ของใครของมันเลยครับเนี่ยของใครของมันดูดตัวไหนแล้วก็สร้างไฟล์ MMC แล้วก็เป็นสร้างไฟล์ MMC ไปครับผม เนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับ พวกมือเก่าคงรู้หมดแล้วนะครับผมว่าเขาเจ็บมาก่อนครับแต่เขาไม่มีใครสอนนะครับก็จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องระวัง ทำตามขั้นตอนที่ไปเรียนมานะครับดูดตัวไหนอัดตัวนั้น ไม่จำเป็นไม่ต้องไปซื้อไฟล์ของเราครับผมแล้วก็มีไฟล์รถลูกค้าแล้วก็ดูดออริมาถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าต้องแก้งานอย่างเงี้ย เราต้องซื้อไฟล์มาแล้วก็ดูดของลูกค้ามา ดูดมาปุ๊บเราก็ต้องเทียบเหมือนที่ผมทำให้ดูนะครับผมถ้าเป็นขึ้นช่องใหญ่ๆหน่อยก็ ใช้ได้ครับผมถ้าเป็น ช่องเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆกว้างๆสูงๆอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ถ้าเป็นช่องเล็กๆนิดๆเนี่ยใช้ไม่ได้ครับผมหลับครับผม ฝากด้วยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็รู้ๆแล้วล่ะครับผมมือเปล่าไม่ต้องไปบอกเขาแล้วครับผมแล้วเขาก็ไม่มาบอกอย่างผมนะครับผมเขาก็มาหัวเราะเราทีหลังด้วยครับ พวกที่เป็นแล้วผมว่าเขาเจ็บมาก่อนครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับสาระดีๆ